สวัสดีค่ะ รายการนี้ขอเสนอขายบ้านชัยพฤกษ์บางนา สอง กม ยี่สิบสาม พื้นที่ ห้าสิบ ตารางวา ห้องนอน สาม จำนวนชั้น 2 ชั้นนะคะ ห้องน้ำ สอง พิกัดจังหวัดสมุทรปราการ อำเภอบางบ่อ ตำบลบางบ่อ ภายในบ้านนะคะก็จะมีตู้เสื้อผ้า โซฟา เตียงและที่นอน โต๊ะทำงาน และเก้าอี้ แล้วก็ครัวบิลท์อินนะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกภายในโครงการมีคลับเฮ้าส์นะคะ มีสระว่ายน้ำระบบเกลือ มีฟิตเนสสวนสาธารณะ CCTV รปภ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง Auto Access Control สถานที่ข้างเคียงโรงเรียนนานาชาติคองคอเดียลนะคะ ศูนย์จุดสี่ กิโลเมตร สนามกอล์ฟเมืองแก้ว ศูนย์จุดสี่ กิโลเมตร เมกะบางนา หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร เซ็นทรัลบางนา แปดจุดเก้า กิโลเมตร โรงพยาบาลไทยนครินทร์ เก้าจุดสี่ กิโลเมตร สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ นอกจากนี้ทางเรารับหาบ้านทาวน์โฮมทาวน์เฮาส์อาคารพาณิชย์โฮมออฟฟิศที่พักคอนโดที่ดินโรงงานกิจการด้วยนะคะ ท่านใดสนใจมาคุยกันดูนะคะ เดี๋ยวหาราคาพิเศษให้ค่ะ
I wasn't promised forever, but I'll be fighting for more.